ตั้งค่าบัญชีธนาคารแล้วก็ข้อมูลภาษียังไงให้ถูกต้อง แล้วก็ได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูวิธีการง่ายๆกันนะคะ
ถ้า Facebook ขึ้นมาแจ้งเตือนว่าให้เราตั้งค่าบัญชีของคุณให้เสร็จเพื่อรับรายได้ อันนี้คือให้ใส่บัญชีธนาคารแล้วก็ข้อมูลภาษีเรากดตั้งค่าได้เลยนะคะ
ส่วนมากแล้วคนไทยเราอะค่ะ ไม่มีชื่อกลางนะคะ ให้ตรงคำว่าชื่อกลางน่ะให้เว้นว่างไว้เลย ไม่ต้องไปใส่แดดไม่ต้องไปใส่จุด ไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งสิ้น ให้ใส่แค่ชื่อและนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามบัตรประชาชนเลยค่ะ
หน้าถัดไปนะคะ ให้ใส่เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลตามกฎหมายตามบัตรประชาชนของเราเลยค่ะ ให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวแรกตัวใหญ่ตัวต่อไปตัวเล็กค่ะ ใส่วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะคะ ปีเกิดเนี้ยไม่เป็นพศนะคะ จะเป็นคศค่ะ หรือว่าคริสตศักราชนั่นเองดูตามบัตรประชาชนเรานะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะให้เลือกประเทศไทยนะคะ แล้วก็ประเภทธุรกิจเป็นบุคคลทั่วไป เป็นเจ้าของคนเดียวค่ะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ เป็นที่อยู่หลักค่ะ ให้เราใส่เป็นบ้านเลขที่เว้นวรรคหนึ่ง แล้วก็เป็นหมู่นะคะ หมู่ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ M O O ได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่เลขที่หมู่ของเรา จากนั้นเว้นวรรคอีกหนึ่งนะคะ ตำบลนะคะ ใส่เป็นตัว T จุดก็ได้ค่ะ แล้วก็ชื่อตำบลของเราเหมือนตัวอย่างค่ะ เมืองก็คืออำเภอนั่นเองนะคะ จังหวัดเราเลือกได้นะคะ กดขึ้นมาแล้วกดเลือกได้เลย รหัสไปรษณีย์ใส่ให้ถูกต้องนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็อีเมลค่ะ อีเมลจะใส่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ให้เราใส่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะคะ
ขั้นตอนถัดไปนะคะ ทุกท่านจะเป็นวิธีการเลือกวิธีการรับชำระเงินนะคะ นั่นก็คือว่า Facebook จะโอนเงินให้เรา เราจะเลือกแบบ ยี่สิบห้า เหรียญหรือว่าเลือกแบบ หนึ่งร้อย เหรียญก็ได้ แต่พี่เปิ้ลแนะนำว่าให้เราสังเกตตัวเราเองว่าถ้าเหรียญเราขึ้นช้า ขึ้นช้าเหมือนกับว่าเดือนเดือนนึงได้ไม่ถึง สิบ เหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้เลือกเป็นแบบ ยี่สิบห้า เหรียญได้นะคะ ถ้าครบ ยี่สิบห้า เหรียญ Facebook ก็จะได้โอนเงินเข้าให้เราเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราคิดว่าอ่ะไม่อยากมีปัญหาในอนาคตนะคะ เราเลือกแบบ หนึ่งร้อย เหรียญไว้รอเลย เนื่องจากว่าถ้าตอนนี้เหรียญเราขึ้นช้า แต่อีกผ่านไปประมาณ สอง สัปดาห์ เกิดว่า ยอดเราปังขึ้นมาค่ะ เหรียญพุ่งขึ้นไปเกินหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปปุ๊บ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 เร็วมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้อง เลือกเป็นหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ ถ้าแบบนี้ เนื่องจากว่าถ้าเป็นยี่สิบห้าเหรียญอยู่ Facebook จะชำระเงินไม่สำเร็จ ต้องเปลี่ยนวิธีการรับชำระเงิน ทำให้เราได้เงินช้าไปอีกนั่นเองค่ะ ก็เลยถ้าเลือกเป็นหนึ่งร้อยเหรียญอาจจะได้เงินช้า แต่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ไม่ได้กลับไปกลับมาในการตั้งค่า แต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าอุ้ยเหรียญเราขึ้นช้าแน่นอน คุณก็เลือก ยี่สิบห้า เหรียญไว้ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูวิธีการต่อไปกันนะคะ
ให้เราคลิกเลือกจำนวนเหรียญที่เราต้องการตั้งค่านะคะ สมมุติพี่เปิ้ลเลือกกดการสร้างรายได้ถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ ประเทศของธนาคาร ก็เราอยู่ประเทศไทยก็จะเป็น ที เอช นะคะ สกุลเงินก็เป็น ที เอช บี ค่ะ
ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลให้เป็นภาษาอังกฤษตามบัตรประชาชนของเราเลยนะคะ Swift Code ของธนาคารเราสามารถที่จะ search ได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าเราใช้ธนาคารอะไร แล้วก็ Swift Code ตัวไหนนะคะ จะเป็นรหัสที่รับโอนเงินต่างประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้แนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็บัญชีธนาคารที่เราใช้ก็กรอกเลขบัญชีติดกันได้เลยค่ะ กดลิงก์วิธีการรับเงินเลยนะคะ กดเพิ่มข้อมูลภาษีเลยนะคะ แล้วก็ดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของเราค่ะ ข้อแรกจะเป็นบุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็ข้อที่สองให้เราเลือกกดคำว่าไม่ใช่ค่ะ ข้อถัดมานะคะ เราเป็นตัวกลางให้ใครหรือเปล่า ให้ตอบว่าไม่ใช่นะคะ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะคะ หน้าถัดมานะคะ ตรง select one นะคะ ให้เลือกประเทศไทยนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ตรวจสอบที่อยู่ของเรานะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ตรวจสอบที่อยู่อีกครั้งแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ข้อสุดท้ายให้ตอบเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ การเรียกร้องสิทธิประโยชน์ด้านสนธิสัญญาภาษีเลือกประเทศไทยค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะ ให้ติ๊กถูกนะคะ ตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ จากนั้นก็ไปลงลายมือชื่อ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ชื่อนามสกุลของเรานะคะ ครั้งแรกที่เรากรอกชื่อนามสกุล ถ้าตัวแรกเป็นตัวใหญ่ แล้วตัวต่อไปเป็นตัวเล็ก ทั้งชื่อและนามสกุลก็ให้กรอกเหมือนกันนะคะ พิมพ์ชื่อเสร็จ เว้นวรรคหนึ่ง แล้วก็ใส่นามสกุล ในส่วนของวันที่เราไม่ต้องไปกดเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เขาจะขึ้นในวันที่เรากรอกภาษีนั่นเองค่ะ จากนั้นก็กด next ได้เลยนะคะ หน้าต่อไปจะให้เราตรวจสอบชื่อและนามสกุลว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ รวมทั้งที่อยู่ด้วย ถ้าถูกต้องแล้วก็ให้เรากด submit form ได้เลยค่ะ ต่อมาก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กดเสร็จเรียบร้อยได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่การสร้างรายได้ แล้วก็เลือกยอดเงินที่ได้รับนะคะ ระบบจะขึ้นเตือนเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะคะว่า รายได้ของคุณถูกระงับชั่วคราว ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ หลังจากที่ตั้งค่าบัญชีหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลบัญชีภาษีพวกนี้ค่ะ เขาจะขึ้นระงับเราชั่วคราว แล้วก็หลังจากวันที่ที่เขากำหนดเห็นไหมคะที่เปิ้ลวงกลมไว้ นั่นก็คือจะกลับมาปกติค่ะ ทุกคนจะเจอแบบนี้ทั้งหมด เดี๋ยวเขาก็หายไปนะคะ